มากเลย
อ๋อก็ใส่ได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่รักษาแผลนะ
เป็นเนื้อเจล ใส่เหมือนกัน ใช่แต่ว่ามันช่วยให้นิ่มลงไม่เจ็บอะไรเงี้ย
ใส่ได้ค่ะใส่ได้แต่เพียงแต่ว่าต้องให้แผลหายก่อนเนาะ
ทำหมดเลยไหมคะวันนี้
อ๋อพี่อ้ำดูแลให้หมดทุกนิ้วค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ
ไม่ได้ตัดนิ้วเดียว มุมเนี้ย
ได้
โหวันนี้อากาศดีอะฝนตก แต่สงสารคนมาเพราะรถเขาติด นี่คุณอยู่แถวไหนอะคะ
อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อ๋ออยู่กาญ อันนี้มาตัดเฉพาะเลยเหรอ อืม
คิดว่าถ้ารอบหน้าก็จะไม่ตัดเองบอกภรรยาจะไม่ให้พี่เอื้อมตัดดีกว่า
คือ
เพราะว่าถ้ามันเกิดการอักเสบแล้วมันระบมมันจะ เจ็บปวด
ถ้าดูแลแบบที่เอื้อมบอก คุณก็จะหายได้นะคะแต่ต้องแผลหายใส่วิกหรือถ้าคุณมี ตัวครีมเจลที่หมอให้มาใส่ตัวนั้นได้เลยแต่ต้องให้แผลหายก่อน แต่เอื้อมบอกไม่ได้ว่า จะมีแผลหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูตอนทำเนี่ยค่ะ หายมากดู ข้างนี้ไม่ค่อยนะ
ไม่เท่าไหร่ แต่อีกข้างน่าจะแบบเป็นเชื้อราเล็บต้องน่าจะ
แล้วไปหาคุณหมอคุณหมอไม่ได้ให้ถอดใช่ไหม
ไม่ให้ถอดมันโซฟาเขาเรียกอะไร
คือ
มันหล่นใส่
บางทีอ่ะเล็บไม่ได้เป็นเชื้อรานะบางทีเกิดจากการของหล่นใส่แล้วเล็บมันก็เลยห่อเลือด พอห่อเลือดเสร็จมันก็จะกลายเป็นขาวๆ
แต่อันเนี้ยขาวๆเป็นเชื้อราก่อนที่พี่เอื้อมบอกว่าน่าจะเป็นเชื้อรานะ แล้วพอหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งก็เลย โซฟาอันเนี้ยมันหล่นใส่
อันนี้โล่งไหม โล่งไหม
ค่ะ
หมดแล้ว อันนี้ของจริง นิดนึงนะคะ มันดูเหมือนไม่มีแต่มันมี
โอ้ยเจ็บ
นี่ ดูเหมือนไม่มี <laughs> โล่งไหมคะ
ดี
ดูเหมือนไม่มีพอโอ๊ยเจ็บปุ๊บ